สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CapMhee วันนี้เนี่ยผมจะมาลองทำหกสูง handstanding นั่นเอง ซึ่งเป้าหมายผมอยากจะแค่ไว้ให้ได้ 10 วิตัวผมเองอ่ะเคยฝึกอยู่แล้วมันก็พอได้สำหรับใครที่อยากฝึกส่วนกล้ามเนื้อที่จำเป็นต้องมีเลยเนี่ยคืออกไหล่แล้วก็หลังแขนจะได้มาได้ยังไงบ้าง วิดพื้นท่าหัวไหล่คนที่เริ่มเล่นใช้เป็นดัมเบลนะครับ shoulder press อย่างนี้ขึ้นไป หรือว่าจะเป็นท่าวิดพื้นที่ผมได้เคยสอนไว้คือ decline อาจจะทำให้ดูอย่างนี้เทน้ำหนักมาข้างหน้าแล้วก็ การที่จะทำหกสูงได้เนี่ยมันจะต้องมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของช่วงส่วนบนของเรา upper body เราจะรู้ได้ไงว่าเราแข็งแรงพอหรือเปล่า ลองทำท่านี้กันดูก่อน เราจะเอามือเนี่ยยันไว้กับพื้นโดยการแบไว้อย่างนี้นะ แล้วค่อยๆเอาเท้าไต่กำแพงขึ้นไปจนน้ำหนักทั้งหมดอะเทมาที่หัวไหล่แล้วเราสามารถยืนได้จริงๆ อย่างเงี้ยผมรู้แล้วว่ากำลังไหล่กับแขนผมอะยังไงก็พอเอาไปฝึกการ balance มันจะต้องเกร็งทางหน้าท้องก้นขาทุกอย่างให้เป็นเส้นตรงจะได้ไม่โอนเอ็นแล้วก็ balance ได้ง่ายขึ้นอันนี้นี่ยากหน่อยนะแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจ cardio ออกไปวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยทำท่าเนี่ยแค่ยืนแช่ไว้เฉยๆอะได้เผาผลาญเยอะแน่นอนอะเพราะว่าเหมือนที่เรา plank อะกล้ามมันใช้แบบกล้ามเนื้อส่วนแทบส่วนบนทั้งส่วนมากด้วยนะแบบใช้เยอะเวลาที่เรา balance อะมันไม่ใช่ยืนนิ่งๆแน่นอน มันก็จะเกิดการสั่นเกร็งของกล้ามเนื้อทำให้ burn ไขมันออกไปด้วยในส่วนที่เราสั่นเกร็งอยู่นั่นเอง อธิบายวิธีในการหกสูงดีกว่า ที่ผมดู YouTube มานะ เขาจะให้เราเนี่ยลงไปก้มไปแตะพื้นก่อน แล้วเอาขายกค่อยๆแบบกระเด้งขาอีกข้างหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวทำให้ดูดีกว่าจับไว้ก่อนนะ แล้วยกขึ้นมาข้างหนึ่งแล้วแบบอย่างเงี้ยดีดดีดปึ๊ดขึ้นไปบวกกับขานี้ช่วยส่งแบบฟึบอย่างเงี้ย สิ่งที่ยากสำหรับการทำหกสูงอย่างเดียวเลย คือกลัวตกเพราะเรามันจะ nerve อะไรที่มันเกินขีดจำกัดร่างกายมันจะฝืนนะฝืนอัตโนมัติจริงๆทำให้เราทำไม่ได้ ซึ่งเราต้องสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง โดยการทำไปเรื่อยๆหาจุดไปเรื่อยๆเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันไม่ได้สั่งงานได้เลยตามที่สมองอยากได้ ผมก็ไม่ได้ทำมาสักพักแล้วจะดูเหมือนกันว่าจะใช้เวลาขนาดไหนกว่าจะทำให้ได้ยืนให้ได้10 วินะครับไป เฮ้ยมันไม่ยอมขึ้นว่ะร่างกายมันฝืนอะยังไม่เหนื่อยนะขอลองวิธีอื่นก่อน ลงผิดนะครับผมมันต้องค่อยๆเดินออกมา ยากว่ะยากยากมาก นี่ขนาดเคยทำได้เลยเนี่ย เมื่อกี้ก็เข่ากระแทกไปทีนึงนะครับ ลุยต่อดิไป เริ่มได้แล้วอะที่เกิดขึ้นเมื่อกี้พอมันปืดเมื่อกี้แล้วมันเหมือนจะอยู่ได้ ซึ่งในการที่จะให้อยู่ได้มันต้องเอนมาอีกนิดนึงอย่างเงี้ยแต่ร่างกายมันกลับไม่กล้าเอนเพิ่มไปมันเลยกลายเป็นตกเดี๋ยวผมจะคอยอธิบายเรื่อยๆว่าผมรู้สึกอะไรบ้างนะครับยังไม่เหนื่อยไป เมื่อกี้มันรู้สึกว่าขามันแรงดีดไม่พอ มันยังไงมันก็น่าจะพออยู่แล้วนะ แต่มันทำไมรู้สึกมันดีดเพิ่มแรงกว่านี้ไม่ได้ น่าจะเพราะว่าร่างกายมันยังกลัวอยู่ นี่ขนาดเมื่อกี้จะยืนได้อยู่แล้วนะ แล้วพอกลับมาทำอีกมันไม่ได้อีกแล้วอะยังไม่เหนื่อยเฮ้ยแต่โหโคตร burn เลยอะใจแม่งเต้นนะ รู้เลยว่าร่างกายมันไม่กล้า มันจะยืนได้อยู่แล้วขาดแรงผลักนิดเดียวเอง เดี๋ยวขอไปศึกษาเพิ่มก่อน เดี๋ยวกลับมา ก็เมื่อกี้ไปดูมาเขาบอกให้ใช้กำแพงช่วย เอาจนร่างกายมันกล้าดีเกิน limit ไปลองดูจะทำ handstand นะ
บอกกูทำไม
มันไม่กล้ากว่าเดิมอีกทุกคนไม่รู้ทำไม บอกกันเลยนะว่าถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะฝึกอย่างอื่นต่อด้วย อาจจะฝึกเดินเพิ่ม หรืออาจจะฝึกตีลังกาแขนตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เอานี้ให้รอดก่อน อยากจะบอกไปนะแต่แม่งแบบใจแม่งแป้วมากเลยทุกครั้งที่จะไปลองเนี่ยลองเดินออกมาจากกำแพงดีกว่า ให้ค่อยๆมันไม่กล้าว่ะผมคิดว่าดีดดีดทีเดียวเลยดีกว่า เมื่อกี้ดีดแรงไปหน่อย ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือร่างกายผมมัน stun อ่ะคือมันช็อกอ่ะอยู่ๆมันเกิน limit บึ้ดไปมันเลย panic เลยอ่ะเมื่อกี้สักทีไปไม่เสียหาย เฮ้ย ร่างกายมันกลัวน้อยลงอ่ะไปลองต่อ เอาเลย <laughs> มันเริ่มไม่กลัวแล้วไปต่อ 10 วิใช่ไหมทุกคน10 วิ หนึ่ง หมดแล้ว อันนี้ดีไม่ขึ้นจริงแล้วเดี๋ยวผมเล่าความรู้สึกให้ฟังก่อนไอ้ดับได้ที่มันเดินแทดแทดแทดไปร่างกายมันเหมือนยอมปลดล็อกให้ไอ้นี่ได้ต่ออีกนิดนึงพอทำรอบต่อๆมาเหมือนมันขึ้นไปค้างได้นานขึ้นแต่ที่มันยังร่วงอยู่เพราะว่านั่นเด็ดทำไมวะ เหมือนจะ balance ได้แล้วนะคือมันขึ้นไปแล้วมันสามารถค้างไว้ได้แต่ที่ยังตกลงมาก็ไม่ได้ค่อยๆฝึกอะร่างกายจะรู้สึกชินตั้งแต่องศานี้จนถึงองศานี้แต่ตั้งแต่ตรงเนี้ย เลยไปอะ มันยังไม่มีประสบการณ์มาก่อนทำให้มันไม่กล้าเอนไปฝั่งนี้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ปื๊บขึ้นมาจนตรงได้แล้วอะองศาหลังจากเนี้ยร่างกายผมจะต่อต้านทันทีทำให้เวลาจะต้อง balance นะฮะอึดนิดนึงปุ๊บมันเกิน limit หดทันทีเลย <laughs> เอาใหม่ไป เมื่อกี้ล้มไปทีแล้วมันกลายเป็นสร้างความกลัวให้ร่างกายกลับมาอีกทีหนึ่งมันน่าจะเหนื่อยอะแต่ว่าผมว่ามันยังได้อยู่เดี๋ยวลองอีกทีแล้วนึงนี่ได้ทำอยู่เพราะคลิปเลยนะเนี่ยได้ดิปะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ข้อมือขวาเจ็บนิดนึงนิ้วโป้งเท้าข้างที่ใช้ดีดพองโห10 วิมันจะนานไปวะเดี๋ยวขอ5 วิก่อนแล้วกัน ไป เดี๋ยวผมไปพักก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งคือมัน ตอนนี้มันขาน่าจะลาด้วยแล้วแบบตอนนี้คือใจมันก็เหนื่อยเหนื่อยข้างในแล้วก็เหนื่อยข้างนอกด้วยเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง ไปลองอีกสักทีหนึ่งนะ ตอนนี้คือมันพอมันยกขาไปใช่ไหมเลือดมันก็ลงหัวมันรู้สึกแบบมันตึงตรงเนี้ย มันเลยไม่ไหวผมว่าเดี๋ยวผมต้องพักก่อนแหละน่าจะต้องพักจริงๆอันนี้มันไม่ใช่แบบแค่ร่างกายล้าแหละพักก่อน
Eventually.
มาวันนี้ต้องได้ทรายสุดท้ายแล้วฮะเพราะมันจะใกล้เวลาวันเสาร์แล้วเดี๋ยวต้องอัพคลิปมาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะเนี่ยภายใน24ชั่วโมงเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงด้วยมั้งเพราะวันที่แล้วผม2ชั่วโมงไม่รู้จะถึงหรือเปล่าด้วยซ้ำที่วันนั้นพักไปอ่ะร่างกายยังไม่เหนื่อยนะแต่ว่าเหมือนเลือดมันลงหัวแล้วมันปวดหัวปวดขมับปวดเบ้าตาไปหมดเลยตอนนั้นมันปวดจนมันก้มไม่ไหวอีกแล้วอ่ะแล้วพอวันต่อมาก็พักอันนี้คือแบบมาลืนลองดูกันดีกว่าว่ามันได้หรือยัง ไปกระทืบไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อีกเมื่อกี้เหมือนจะได้แล้ว 1 2 1 2ตอนนี้มันกล้าขึ้นนะแต่ปัญหาคือมัน balance ไม่อยู่ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไป กด ร่างกายมันกลับมาไม่กล้าโดดอีกแล้ว ผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะกันว่าถ้ามันไม่สำเร็จก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมันไม่พร้อมจริงๆน่าจะต้องการเวลาเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุดมาดูกันดีกว่าว่า จะได้ไหม5วิ ผมว่าผมค่อนข้างพอใจกับผลลัพธ์นะคือมันไม่คิดว่ามันจะสามารถดีดขึ้นมาได้อย่างน้อยก็ได้2วิแล้วด้วยไปอีกสักทีหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ พอร่างกายมันรู้ว่าจะล้มปุ๊บมันก็รีบแบบ พลิกกลับมายากนะไม่ใช่เล่นๆเลยยากจริงๆก็ไม่ควรลองที่บ้านเองนะถ้าร่างกายไม่พร้อมอันตรายอย่าลองอย่าทำอย่าลอกเลียนแบบที่บ้านนะครับผมขออีก5ครั้งสุดท้ายไม่ได้คือไม่ได้แล้วสัญญาว่าจะทำให้ได้ในคลิปหน้าๆนะครับผมไป รอบแรก รอบ2นะทุกคน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ผมทำไม่ได้ว่ะ ผมทำไม่ได้ว่ะ มันเริ่มมึนหัวอีกแล้วเนี่ย เลือดมันลงหัว ทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง พอดีกว่าเดี๋ยวเจ็บตัวที่ผมรู้สึกตอนที่ทำนะครับ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยคือช่วงดีดขึ้นเนี่ยถ้าร่างกายเนี่ยยังไม่ชินมันก็จะไม่กล้าดีดขึ้น ผมคิดว่าถ้าจะฝึกจริงๆ น่าจะต้องเริ่มจากมีกำแพงก่อนอะหรือก็ไม่ก็ไม่ต้องมีก็ต้องมีคนช่วยจับขาพยุงนะฮะให้ร่างกายมันรู้จุดศูนย์ถ่วง ไม่ควรลองเองนะ อันตรายมากแต่ถ้าสำหรับใครจะฝึกก็ไปหาวิธีฝึกที่ถูกต้องการที่จะทำ handstand ได้กล้ามเนื้อที่ใช้สำคัญคือหัวไหล่หลังแขนอกนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับอย่าทำตามกันนะ ถ้าร่างกายไม่พร้อมจริงๆ อันตรายมากหัวอาจจะกระแทกหรือแบบอย่างที่ผมทำเห็นไหมมันทำหลายรอบเลือดมันลงหัวปวดหัวเป็นวันเลยนะทุกคนขนาดพักแล้วนะแบบนอนตื่นมึงแล้ววันต่อมาแล้วก็ยังมึนหัวอยู่ อย่าลืมเคี้ยวข้าวให้ละเอียด ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขออีกสัก4 ทีแล้วกัน นะ เป็นไตเติ้ลปิดคลิปเนี่ยแหละ